ไอ้เข้มไอ้แจ้งนั่นพวกเองจะไปไหนกันวะน่ะ ก็ไปตั้งวงดื่มกรึบกรึบนะสิวะไอ้แจ้งมาถูกเลขท้ายสองตัวเองไปกินด้วยกันไหมล่ะ เฮ้ยก็ต้องไปดิวะไอ้แจ้งมาถูกหวยทั้งทีแบบนี้ข้าจะไปกินให้ยับเลย
เมื่อได้ยินว่าเพื่อนสนิทถูกหวย แกะก็ทิ้งงานทิ้งการไปนั่งดื่มเหล้าไหที่บ้านเข้มโดยที่ลืมไปสนิทว่าได้ปล่อยให้วัวกินหญ้าอยู่ที่ทุ่งหญ้าซึ่งแกะคิดว่าคงไม่เป็นไรเพราะกะว่าจะมาดื่มนิดๆหน่อยๆแล้วค่อยแวะกลับไปต้อนวัวก็ได้
เอ้ยไอ้แกละแล้ววัวเองไปไหนวะ ปล่อยทิ้งเอาไว้ที่ทุ่งแบบนั้นมันจะดีเลย เออนะข้ามาแป๊บเดียวเองวัวข้าไม่หนีไปไหนหรอกเว้ย <laughs>
ทว่าแป๊บเดียวของแกะจากที่คิดว่าจะแวะมาเพียงตอนหัวค่ำแล้วกลับ กลายเป็นว่าแกะนั่งกงเหล้าอยู่จนเกือบจะใกล้ถึงเช้าวันใหม่แถมยังเมาหนักจนลำบากเข้มกับแจ้งต้องช่วยกันพยุงกลับบ้าน
อืมข้าไม่ได้เมาหน่อยดูไม่ต้องเหี้ยวปล่อยตรงนี้แหละดู มันเมาเละแบบนี้เนี่ยถ้าปล่อยให้มันกลับคนเดียวแล้วก็มีหวังได้นอนตายตรงนี้กันพอดีอะ เฮ้ยไอ้แจ้ง มาเล่นอะไรสนุกสนุกกันดีมะ
เมื่อเดินผ่านทุ่งที่แกะมักจะพาวัวออกมากินหญ้าทั้งเข้มกับแจ้งก็ทิ้งตัวแกะให้นอนริมถนนข้างทาง เพราะกะให้อีกฝ่ายส่างเมาตื่นมาเจอวัวของตัวเองที่ลืมต้อนกลับบ้าน โดยไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังถูกสายตาปริศนาน่าสะพรึงกำลังจับจ้องมายังทิศที่ตนเองแกล้งทิ้งร่างแกะนอนอยู่
เออนั่นแหละ ทิ้งมันเอาไว้ตรงนี้นี่แหละให้มันสางเมาตื่นขึ้นมาเจอวัวของมันอยากลืมดีนักกว่าโถ่เอ้ย เออว่าแต่กลิ่นเหม็นๆอะไรวะเนี่ย เน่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 ไอไอไอเข้มข้างข้างหลังแกหลบเร็ว
แจ้งรีบดึงตัวเข้มหนีจากเงาสีดำทะมึนที่กำลังย่างกายมาจากด้านหลังอย่างรวดเร็ว ด้วยความตกใจกลัวต่างคนจึงต่างแยกย้ายหนีไปคนละทิศคนละทางซึ่งร่างสูงใหญ่ที่คล้ายกับวัวนั้นได้เลือกที่จะตามขวิดไปยังทิศที่เข้มหนีจนเข้มที่หนีไม่รอดจากเงาสูงทะมึนก็เหมือนถูกขวิดจนร่างลอยไปปะทะกับต้นตาลต้นใหญ่ที่อยู่ถัดออกไปจากในทุ่งจนเหมือนถูกตอนให้จนมุมไม่มีทางหนี เช้าวันต่อมากำนันผ่องรวมถึงชาวบ้านต่างก็เข้าพากันมามุงดูศพของเข้มที่ตอนนี้อยู่ในสภาพชวนอาเจียนมากที่สุดเพราะลำไส้กับเครื่องในต่างๆกองอยู่บนพื้นมีแมลงวันตอมหึงเป็นที่สะอิดสะเอียน เท่านั้นยังไม่พอไกลๆยังมีศพของวัวอีกสองสามตัวนอนตายอยู่ในสภาพไม่ต่างกับศพของเข้มเท่าไหร่นัก
นี่เองแน่ใจแล้วใช่ไหม ว่าเห็นวัวของไอ้แกละมันไล่ขวิดเองกับไอ้เข้มนะฮะ ใช่แล้วจ้ะไอ้วัวนั่นน่ะมันไล่ขวิดฉันสองคนจนหนีหมดเลยอ่ะ
กำนันผ่องจึงได้ไต่สวนแกะที่เพิ่งตื่นขึ้นมาด้วยความเมาในบริเวณนั้นเองซึ่งแกะได้แต่งงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพราะหมดสติไปตั้งแต่เมื่อคืน แกะเองก็แทบเข่าทรุดเมื่อเห็นวัวที่เป็นเครื่องมือหากินของตัวเองอยู่ๆก็ตายปริศนา ไหนจะถูกกล่าวหาว่าที่เข้มต้องตายในสภาพอนาถก็เป็นเพราะฝีมือของวัวตัวเองอีก
มันจะเป็นไปได้ไงวะวัวข้าเนี่ยนะจะไปไล่ขวิดไอ้เข้มจนท้องไส้แตกแบบนั้นน่ะก็เห็นอยู่ไม่ใช่หรือไงว่าวัวของข้าเองก็ตายสภาพเดียวกับมันนั่นแหละ เรื่องนี้ข้าเองก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่วะแต่ว่าเมื่อคืนน่ะข้าแยกกันหนีไปกับไอ้เข้มและพอเช้ามาข้าเดินหามันก็เจอสภาพมันแบบนั้นแหละ
แต่สภาพน่ากลัวซะขนาดนั้นทำเอาฉันอดคิดไม่ได้ว่าไอ้เข้มมันน่าจะถูกปอบฆ่าแล้วจกไส้พุงกินนะสิ
นี่เองกำลังจะบอกว่าอาจจะมีปอบแฝงตัวในหมู่บ้านของเราอย่างนั้นน่ะเหรอมันจะเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
ไม่เชื่ออย่าเพิ่งลบหลู่นะจ๊ะพ่อกำนันเพื่อนฉันเล่าให้ฟังว่าเมื่อหลายเดือนก่อนน่ะที่หมู่บ้านของมันก็เคยเจอปอบจ้ะโชคดีที่มันยังถูกกำจัดไปแล้วอ่ะ
แม้ว่าจะสงสัยเรื่องที่อาจมีปอบแฝงเข้ามาแต่เพราะไม่มีหลักฐานมากพอจึงทำให้การตายของเข้มยังเป็นที่คาใจกับทุกคน ส่วนแกะก็กลับมาทำงานเลี้ยงวัวเพื่อส่งขายเหมือนเดิมโดยตอนกลางคืนแกะยังคงพาฝูงวัวที่เหลือออกมากินหญ้าที่ทุ่งแห่งเดิมแต่คราวนี้เขาระมัดระวังกว่าเดิมเพราะไม่ว่าอะไรก็อาจจะเกิดได้ทั้งนั้น
มันก็ไม่มีอะไรนี่หว่าน่าแปลกจริงแล้วคืนก่อนวัวของข้ามันจะไปตายได้ยังไงอะ
เมื่อเห็นว่าไม่มีอะไรผิดปกติแกะก็ทำท่าจะต้อนวัวกลับบ้านเหมือนที่ทำเป็นประจำทว่าครั้งนี้กลับมีวัวตัวหนึ่งทำท่าดื้อดันไม่ยอมกลับเข้ามารวมในฝูง ทั้งที่ปกติที่ผ่านมามันเป็นวัวที่เชื่อฟังคำสั่งของแกะมาตลอด
เฮ้ยไอ้ทองมานี่สิวะจะกินหญ้าเยอะอะไรนักหนากลับได้แล้วเว้ย
ทว่ายิ่งแกะตวาดดุมากเท่าไหร่ไอ้ทองกลับแสดงแววตาดุร้ายก่อนที่ทำในสิ่งที่แกะไม่คาดคิดว่าจะได้เห็นก็คือ มันไล่ขวิดฝูงวัวที่เหลือจนกระจัดกระจายไอ้ทองก็กัดกินพวกเดียวกันในเวลาอันรวดเร็วจนมีสภาพศพไม่ต่างกับวัวที่ตายไปเมื่อวันก่อน หนำซ้ำเมื่อมันกินตับไตไส้พุงของเพื่อนมันเสร็จมันก็มองไอ้แกะที่ยืนสั่นกลัวจนฉี่ราดเพราะดูจากสายตามันแล้วไอ้แกะรวมถึงวัวตัวอื่นก็คือเหยื่อรายต่อไปของมัน
ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย ช่วยข้าด้วย ไอ้ทอง เอ็งหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะเว้ย
แต่ก่อนที่ร่างของปอบวัวจะได้กระโจนเข้าหาแกะก็มีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งเข้ามาขวางไว้ ก่อนที่จะใช้พละกำลังมหาศาลถีบวัวตัวสูงใหญ่จนไปปะทะกับต้นไม้ใหญ่จนเลือดท่วม
เท้าวัวอย่างนั้นเหรอ ไม่เห็นน่าอร่อยเลยอ่ะข้าไม่กินหรอก ถ้างั้นนายก็กลับมาก่อนผีโป่งข้าง จากนี้ฉันลุยเอง
แล้วผีโป่งข้างตัวใหญ่ก็กลับกลายเป็นตุ๊กตากลับเข้าอยู่ในกระเป๋าของไทยเหมือนเดิมไทยกับกิจที่เดินทางมาถึงหมู่บ้านนี้พอดีก็ได้รับการจ้างวานจากกำนันผ่องถึงเรื่องประหลาดที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านซึ่งมันก็เกิดขึ้นจริงๆแต่ก็ไม่คิดว่าครั้งนี้วิญญาณปอบร้ายจะมาเข้าสิงในร่างวัวเพื่อเตรียมที่จะกิน
กฤษฉันฝากนายทีนะ ก่อนที่จะปอบวัวนั่นมันจะตื่นขึ้นมา ได้เลยเฮีย
กิจจึงไล่อาคมให้เหล็กไหลที่พกในกระเป๋าตอนหนึ่งให้กลายเป็นเหมือนยันกำแพงขนาดมหึมากำบังรอบทุ่งนาเอาไว้เพื่อไม่ให้ผีชั่วร้ายหลบหนีออกไปจากตรงนี้ได้
ไอ้นี่พวกคุณน่ะเป็นนักปราบผีที่เขาเล่าลือกันมาอย่างนั้นน่ะเหรอ เฮียไทยน่ะใช่ แต่ผมน่ะเด็กใหม่ แต่ว่าตอนนี้น่ะ รีบหนีไปก่อนเร็วพี่ชาย เดี๋ยวก็โดนลูกหลงไปด้วยหรอก
ทางด้านของไทยก็หยิบควายธนูปลุกเสกที่ไม่ได้ใช้งานมานานออกมาจากในยามเพื่อที่จะจัดการกับปอบวัว ทันใดนั้นเองร่างของควายธนูปลุกเสกตัวจ้อยที่ไทยไล่อาคมก็มีขนาดตัวใหญ่ขึ้นและพุ่งเข้าไปจัดการกับปอบวัวที่ตอนนี้ได้สติขึ้นมาและส่งเสียงร้องคำรามด้วยความโกรธเกรี้ยวก่อนที่ปอบวัวที่ตัวใหญ่เท่ากับควายธนูจะพุ่งเข้าขวิดกระโจนหาคู่ต่อสู้ของมัน เมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้นเสียงต่อสู้ระหว่างควายธนูกับปอบวัวดุก็ดำเนินไปอย่างดุเดือดอีกทั้งยังส่งเสียงปะทะดังสนั่นอึกทึกคึกโครมไปทั่วบริเวณทุ่งกว้างด้วยความที่คู่ต่อสู้ทั้งสองมีขนาดตัวและกำลังเท่ากัน จึงทำได้อย่างมากเพียงขวิดต้อนหรือหลบหลีกเป็นระยะไปมาโดยยังไม่มีฝ่ายไหนแพ้ให้กันง่ายๆในระหว่างที่ควายธนูของไทยกับปอบวัวต่างขวิดสู้กันยังเอาเป็นเอาตายอยู่นั่นเอง ไทยก็กำเม็ดทรายขึ้นมาหนึ่งกำแล้วไล่อาคมกำกับส่งไปให้ควายธนูเพื่อให้มีพละกำลังมหาศาลขึ้นกว่าเดิม ทำให้ตามผิวหนังของควายธนูนั้นกลายเป็นแร่ธาตุเม็ดทรายที่ไม่ว่าจะถูกปอบวัวไล่ขวิดเท่าไหร่ก็ทำร้ายควายธนูไม่ได้ ทว่าปอบวัวที่ควรจะซีโรลาบให้กับควายธนูในตอนแรกกลับยิ่งผุดลุกขึ้นต่อสู้กับควายธนูได้ใหม่โดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย
พี่ชายหนูว่ามันแปลกๆแล้วนะ ขนาดพี่ควายธนูยังเอาไม่อยู่แล้วอ่ะ
เฮีย ผมว่าต้องใช้วิธีนั้นแล้วล่ะถ้าไม่งั้นแล้วก็ปราบเจ้าปอบวัวนี่ไม่ได้แน่ อ่าไม่คิดมาก่อนเลยนะว่าจะเก็บอาคมนั่นเอาไว้ใช้ตอนโจรตัวแท้ๆเลยขอโทษนะควายธนู
ทันใดนั้นเองควายธนูปลุกเสกที่เริ่มอ่อนแรงจากการปะทะก็เหมือนมีอาคมที่แก่กล้ากว่าเมื่อครู่คอยหนุนเป็นผลจากอาคมปลุกเสกควายธนูของไทยที่รวมกับอาคมเหล็กไหลประสานของกิจทำให้จากผิวหนังที่เป็นแร่ธาตุทรายในตอนแรกค่อยๆมีสภาพเหมือนกับธาตุเหล็กไหล ควายธนูที่ตอนนี้ได้พลังจากเหล็กไหลประสานเข้ารวมกันจึงเข้าขวิดปอบวัวตัวใหญ่อีกครั้งการต่อสู้ดำเนินต่อไปจนถึงช่วงวันใหม่มาเยือน ในที่สุดควายธนูก็เป็นฝ่ายล้มปอบวัวจนแน่นิ่งไปได้สำเร็จ แต่แล้วร่างสูงใหญ่ของควายธนูปลุกเสกก็กลับจมหายไปกับพื้นดินเช่นเดียวกันซึ่งเป็นเงื่อนไขที่ไทยรู้อยู่แล้วว่าหากใช้งานมันถึงขีดจำกัด หนูดำหนูแดงจึงได้ตึงร่างของปอบวัวที่นอนบาดเจ็บเพื่อให้ไทยทำพิธีสะกดปอบที่เข้าสิงสู่ในร่างวัวเพราะถ้าหากไม่ทำพิธีขังไว้วิญญาณปอบไม่มีสารก็จะเข้าไปสิงสัตว์ตัวอื่นของชาวบ้านแล้วกัดกินตับไตไส้พุงของชาวบ้านหรือสัตว์ตัวอื่นๆและยิ่งมันกินเครื่องในสิ่งมีชีวิตมากเท่าไหร่พลังงานของปอบก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นมากเท่านั้น ที่กระท่อมหลังหนึ่งใกล้ออกไปจากตัวหมู่บ้านที่ด้านในเต็มไปด้วยเครื่องรางของขลังใส่เวทด้านมืด ร่างสูงใหญ่ของเจ้าของกระท่อมได้แต่หงุดหงิดเมื่อได้รับข่าวที่ไม่ค่อยสนอหูเท่าไหร่นัก
น้อย ไอ้ปอบวัวนั่นถูกกำจัดซะแล้วอย่างนั้นเลย ไอ้คนที่ล้มมันได้เนี่ย มันเป็นใครกันแน่วะ
หลังภารกิจเสร็จสิ้นไทยกับกิจก็เล่าให้ชาวบ้านฟังว่าปอบที่เข้ามาสิงวัวของนายแกะนั้นเป็นผีที่ถูกปลุกเสกขึ้นมา โดยในตอนแรกที่มันเข้าสิงวัวเพื่อกินเครื่องในของพวกเดียวกันมันยังสามารถเปลี่ยนร่างไปได้อีกเรื่อยๆแต่เงื่อนไขก็คือร่างเดิมที่ถูกมันสิงจะต้องตายไปด้วย
ขอบคุณมากเลยนะ ที่มาช่วยกำจัดปอบวัวให้แบบนี้ ไม่คิดเลยว่าปอบสมัยนี้มันจะล้ำยุคล้ำสมัยเข้าสิงวัวเพื่อกินไส้เหยื่อซะเอง ก็ยังดีนะครับที่รีบปราบมันก่อน เพราะถ้ามาช้ากว่านี้แล้วก็ปอบที่เข้าสิงวัวจะมีพลังด้านมืดเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วนี่คุณสองคนจะกลับกันยังไงครับ ให้ผมหารถไปส่งเข้าตัวเมืองให้ไหม ไม่เป็นไรหรอกครับลุงกำนัน พี่ชายของผมน่ะเขาชอบเดินชมวิวไปเรื่อยๆมากกว่านะครับ
ไทยกับกิจซึ่งพากันออกเดินทางเท้าเพื่อพเนจรเตรียมรับภารกิจใหม่อีกครั้งหนึ่งซึ่งตัวของกิจเองก็เริ่มจะชินกับการเดินเท้าร่วมกับไทยซะแล้ว แม้ว่าก่อนหน้านั้นเวลาที่กิจไปทำภารกิจที่ไหนเขาก็มักจะติดรถสองแถวตะผลไปทำภารกิจอยู่บ่อยครั้งก็ตามอาจเป็นเพราะตลอดทางเขาชวนไทยพูดคุยไปพลางๆระหว่างที่เดินทางด้วยกันก็ได้
น่าเสียดายควายธนูของเฮียจังเลยอ่ะ เทออกซะขนาดนั้น แต่ก็ต้องสลายไปซะแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกนะ ควายธนูอันนั้นน่ะ ฉันใช้ปราบผีมาตั้งแต่เด็กแล้ว ก็ต้องมีเสื่อมสภาพกันบ้างละ ก็นั่นแหละเฮีย แต่ผมก็เสียดายแทนเฮียอยู่ดีอะของขลังประจำตัวเสียไปอย่างหนึ่งเลยนะ
แล้วไทยก็หยิบอะไรบางอย่างออกมาให้กิจดูซึ่งมันก็คือรูปปั้นวัวขนาดเล็กในฝ่ามือ ใช่แล้วมันคือปอบวัวที่ไทยสะกดเอาไว้แล้วนำผิวหนังของควายธนูที่จมลงไปกับผืนดินมาปลุกเสกให้กลายเป็นวัวธนู
แล้วใครว่าฉันเสียของขลังไปเล่า ฉันมีเท่าเดิมตั้งหาก นี่ไง เท่ชะมัดเลยเฮีย เอาไว้คราวหน้า เฮียสอนวิชาปลุกเสกของขลังให้ผมบ้างสิ ไม่ได้เรียนมานานแล้ว ชักจะเริ่มลืมวิชาไปแล้วแฮะ <laughs>